มาแต่ไสครับไอ้อยู่กันใดเนี่ย
อยู่ไอ้เขากันครับ
โอ้อยู่เขากันมา วันนี้
บ้านไหนบางดี
อยู่ไอ้ทรัพย์สมบูรณ์สัมมนาวครับ
โอ้ครับ
มื้อนี้มีปิดทองมาแถวกันไหมฮะปิดทองนี่
มีวัดหยัง
มีวัดไหน
อยู่วัดเขาหน่อย
เขาวัดเขาหน่อยกับวัดหยัง
ครับมีวัดเดียวครับ
วัดเดียวอ่ะอ้าวเราคล้องเจริญอยู่ไหนคล้องหาบ
คลองหาด
หาหน้าร้านได้เราต้อง
ไก่อยู่ครับคลองหาด
เพราะว่า
แม่นบ่วัดคล้องเจริญอยู่คล้องหาบแม่นบ่
กักเด้อครับ
จักเด้อนะข่อยว่าสิไปสองวัดนี่ละมื้อนี้
มาครับวันนี้ลูกค้าเอารถเข้ามาขายมาเช็คราคาที่หน้าโชว์รูมครับ เดี๋ยวไอ้เสียมจะกดราคาหนักๆเลย <laughs> หยอกหยอกได้นะหยอกเราอยู่เขากัน
ตัวเอ็มด้วย
โอ้ยฉลามโบ
โอ้
ขออนุญาตดูรถหน่อยนึงนะพี่
ขออนุญาตเด้อ
จะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนมาเกียร์ออโต้ด้วย ซื้อป้ายแดงมาเดี๋ยวมือสองมาพี่ชาย
ซื้อป้ายแดง
โอ้ซื้อป้ายแดง
ไม่ไหลวะเนาะ
ไม่ได้หลายไปไหน
ต้องปิดประตูก่อนเอากระจกลงครับปิดประตูก่อน
ซื้อไว้ขับเองไว้เสียยะเอา
เนาะ
เอาไหม
ขายเพียงบ่ข่อยสิซื้อให้
เดี๋ยวไอ้เสียมขอขยับรถนิดนึงนะขยับ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นไม่20,000บ่
20,000โล
ไม่หน่อยแห้ง
ขยับได้ไหม
รอจะข่าวอ๋อขยับให้เอาเจ้าเขารถเป็นไม้
ไปเข้ารถเป็นเลย
เจ้าว่าเคยขับรถบ่ขับเป็นแท้นะ
ชัวร์ไหมเนี่ย
รถหลายได้ได้เด้อ
ระวังรถเครื่องเด้อโอ้สีงามสีงาม
ลูกค้ามาจากเขาฉกรรจ์เอารถมาเพื่อประเมินราคาให้ค้างไฟแนนซ์อยู่ 250,000 บาท เครื่อง1,900 Blue Power หน้าเดิมสวยเดิมรถไม่ชนนะฝากระโปรงไม่ขยับ โอ้โหเหมือนรีวิวรถเลยเสียบ
เป็นการดูแบบละเอียดถี่ถ้วน
เออ ใช่แบบว่าเปิดมาปุ๊บรีวิวได้เลย
ครับผมนะขายได้เลยถ้าซื้อ
เออยางโอเค แต่ใช้ประมาณอีกปีนึงต้องเปลี่ยน ลืมกดเป็นน้ำล็อกอีก
แสดงว่าแลนได้สวนแท้ด้วยนี่
เขาสวนมาได้ปลูกอย่างอยู่
เนี่ยน้ำรถเกี่ยวครับ
นำรถเกียว
เจ้าของรถเกี่ยวด้วยเนี่ย
เจ้าของรถเกียว
โอ้ย
มีจังไงมีเฮ็ดอ้อยน้ำบ่
บ่ครับ
บ่ได้เฮ็ดอ้อย
สีแดงดูรถให้หน่อย
มีหมองนี่เป็นห้อยน้อยหนึงครับ
นี่เป็นห้อยห้อยนิดหน่อยไม่ใช่ปัญหา
ถือรถพ่วงส้น
ถูกรถพ่วงชนด้วย โอ้โหโอ้รถพ่วงสลิง
โอ้ย
พ่วงสลิงปล่อยกันนึกว่าปล่อยกันนึกว่ารถสิบล้อไง
เออ รถสิบล้อเหยียบมันก็มัน
เออ มันคือยังงามอยู่แถวว่า
สีน้ำเงินนี่เวลาเราไปออกป้ายแดงแล้วเสียเงินเพิ่มไหม
เพิ่ม
เสียเพิ่มประมาณเท่าไหร่หมื่นกว่า
จำไม่ได้
จำไม่ได้นะ มาไหนเนาะ น่าจะสวยหรอกมีแค่ริ้วรอยสีหน่อยนึงนี่แหละ
แมนครับ รถสวยอยู่
เป็นตัว M ด้วย
ครับ ตัว M ตัว M
ไอเสียมยังไม่ได้ขายสักคันเลย
M ออโต้
ออโต้ M สวย เดี๋ยวผมประเมินราคาให้เลยพี่ชายด้วยแป๊บนึงกินข้าวกินปลาไปยัง
โอ้เรียบร้อยแล้วครับ
ราคาในใจมีมาอยู่แล้วเออราคาในใจเท่าไหร่
โอ้ยครับ
ว่ามาเลย
มาใหม่ครับ เดี๋ยวจะมาตรงกัน
เออมาโลด
มาโลด
เดี๋ยวจะคุยกับผู้จัดการให้เท่าไหร่ในใจ เอาที่เฮาในใจก่อนน่ะ
70 80
เออเอา70 80เดี๋ยวเบิ้งรถเบิ้งหน้าก่อน มากับภรรยาบ่เดี๋ยวมาผู้เดียว
มาผู้เดียว
อ๋อ
จบเลยมาผู้เดียวนี่จบเลย คุยง่ายเลย มาสองคนเราคุยยาก นี่หมอนมาน้ำพร้อมแสดงว่าบ่ได้เข้าบ้านได้นี่บ่ได้เข้าบ้านนี่นอนนอกบ้าน
เกียวรถน้ำรถเกียว
โอ้น้ำรถเกียว
เจ้าของธุรกิจด้วยเนี่ย
นอนน้ำรถเกียว
รถสวยอยู่มีแค่แผลสุดนิดเดียวเนี่ย
สวยสวยสวย
อ่ะเดี๋ยวประเมินราคาพี่ชายแป๊บนึง